สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดู 10 ล่างนะครับ แล้วก็ หน่วยล่างของเรานะท่านผู้ชมนะ วันนี้ผมได้นำ10 ล่าง 2 สูตรนะท่านผู้ชมนะจับชนกันเลยนะครับ แล้วก็นำหน่วยล่างอีก 2 สูตรนะครับ ทั้งหมดเป็น 4 สูตรทั้ง 10 และหน่วยล่างนะท่านผู้ชมนะก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็เรามาดู10ล่างเดินดี2สูตรนะท่านผู้ชมนะ สูตรแรกนะครับสูตรที่1เป็น10ล่างเดินดี6ตัวนะท่านผู้ชมนะ ก็ ทั้ง2สูตรนี้ผมเปลี่ยนสูตรให้สูตรใหม่ทั้ง2สูตรนะท่านผู้ชมนะ ส่วนหลักหน่วยก็ สูตรเดิม1สูตรแล้วก็สูตรใหม่อีก1สูตรนะครับ เรามาดู10ล่างกันก่อนนะครับสูตรที่1นะ100บนบวกหน่วยล่างบวก101บวก10 1คูณ2บวกหน่วย1คูณ2บวก102คูณ2บวกหน่วย2คูณ3บวกหน่วย3คูณ2บวก4หน่วย4บวก4คงที่นะ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นะครับบวก1บวก1บวก4บวก2แล้วก็บวก1นะท่านผู้ชมนะสูตรค่อนข้างยาวนะท่านผู้ชมนะ บวกกันถึง10ตัวนะท่านผู้ชมก็ บวกด้วยความระมัดระวังนะท่านผู้ชมมันหลายตัวนี่อาจจะหลุดได้นะถ้าไม่ทวนหรือบวก ไม่ดีนะท่านผู้ชมนะ สูตรยาวๆแบบนี้ นี่แหละข้อเสียก็คือตัวบวกเยอะมันอาจจะผิดพลาดได้ท่านผู้ชมนะ แต่สำหรับผมนะทวนหลายรอบแล้วนะท่านผู้ชมไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก42นะท่านผู้ชมนะเป็นสถิติงวดแรกกับท่านผู้ชมได้ชมทั้งหมด14งวดยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะก็จริงๆก็ เดินยาวนะครับสูตรนี้นะสามารถคำนวณย้อนหลังได้ อีกหลายงวดเลยท่านผู้ชมนะท่านก็สามารถคำนวณย้อนหลังดูนะครับตามสูตรนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณกันเลยท่านผู้ชมครับ เป็นสูตรที่เพิ่มเติมให้ใหม่แต่ว่ายาวหน่อยท่านผู้ชมบวกกันทั้ง10ตัวนะสูตรนี้เดินดีนะครับท่านผู้ชมนะสูตรยาวแต่ก็สถิติของเขานี่เดินดีมากนะครับ ก็เนี่ยครับ14งวดก็ยังไม่หลุดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับออก21นะครับ เราให้เด่น2 3 4 8 0 1ก็ มาที่2นะครับท่านผู้ชมหลัก10นะ เรามาคำนวณงวดวันที่2มกราคม2568กันท่านผู้ชมนะครับ ร้อยบนร้อยบนก็คือ8บวกหน่วยล่างหน่วยล่างก็คือ1นะครับ บวก101 101ก็คือ2บวก10 1คูณ2 10 1ก็คือ9 9 2 18บวกหน่วย1คูณ2หน่วย1ก็คือ0นะ0 2ได้0บวก102คูณ2 102ก็คือ7 7 2 14บวกหน่วย2คูณ3หน่วย2ก็คือ2นะ2 3เป็น6บวกหน่วย3คูณ2หน่วย3ก็คือ1 1 2ได้2บวกหน่วย4หน่วย4ก็คือ9แล้วก็บวก4คงที่นะผมไม่ทวนนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมเองใช้ดินสอเขียนไว้แล้วทวนหลายรอบแล้วนะครับ9บวก4ได้3นะครับ6บวก2ได้8 0บวก4ได้4 2บวก8ได้0นะครับ8บวก1ก็ได้9นะครับ เอา8ท่านผู้ชม8บวก3ได้1นะครับเอา1ไปบวก9ก็ได้0นะ0บวก4ก็ได้4นะครับ เด่นตัวแรกเด่น4นะท่านผู้ชมนะ4บวก1ได้5 5บวก1ได้6นะครับ6บวก4ได้0 0บวก2ก็ได้2นะครับ2บวก1ก็ได้3นะ อ้าวแสงหายอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เด่น10ล่างเดินดี6ตัวสูตรที่1ท่านผู้ชมเด่น4 5 6 0 2 3 4 5 6 0 2 3นะครับ พอดูได้อยู่นะท่านผู้ชมนะ ไม่อย่างนั้นก็ นี่แหละมือไปโดนอะไรไม่รู้ท่านผู้ชมปุ่มมันทีนี้เรามาดูสูตรที่2นะครับสูตรแรกนะครับเด่น4 5 6 0 2 3นะครับทีนี้เรามาดูสูตรที่2ท่านผู้ชม สูตรนี้นี่ เป็นสูตรที่เป็นสูตรเดิมของเรานะท่านผู้ชมนะก็สูตรนี้ก็ เวลามันหลุดนี่ผมก็จะพักสูตรไว้นะครับแล้วก็รออีกสัก 2-3 งวดเขาเดินต่อผมค่อยเอามาลงนะก็เป็น10ล่างเดินดี7ตัวเป็นสูตรเก่าของเรานะครับใช้ร้อยบนคูณ4บวกหน่วยบนผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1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 บวก3บวก2นะต้องขออภัยแสงด้วยท่านผู้ชมนะมัน พอดูได้อยู่นะครับ มือไปโดนแสงแล้วก็หายพอเปิดแล้วมันไม่ยอมกลับมาท่านผู้ชมนะมันน่าจะเป็นที่โทรศัพท์ผมน่าจะมีปัญหานะพอดูได้อยู่นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก42นะเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมเรามาดูสถิติกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับสูตรนี้มีหลุดนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าไม่เคยหลุดซ้ำนะเป็น7ตัวนะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ เวลาเขาหลุดแล้วเขาก็จะกลับมาเดินต่อประมาณ 4-5 งวดท่านผู้ชมเนี่ยครับแล้วก็หลุดอีกนะ7ตัวนะแต่ก็มีหลุดอยู่ท่านผู้ชมนะจากนั้นเขาก็เดินมาอีก3งวดนะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับงวดล่าสุดมาที่21นะหลัก10เราให้เด่นที่5 6 7 8 9 2 4ท่านผู้ชมมาที่2ก็ถือว่าผ่านนะครับหลุดแต่ไม่หลุดซ้ำนะและผมมั่นใจว่างวดนี้เขาจะกลับมาเดินต่อท่านผู้ชม <coughs> เรามาคำนวณกันเลยนะครับใช้100บนคูณ4นะ <coughs> 100ก็คือ8 4 8 32ท่านผู้ชม2บวกหน่วยบนก็คือ3นะตัวเดิมท่านผู้ชมนะ2บวก3ได้5นะเด่น5บวก1ได้6ได้7ได้8ได้9นะครับ9บวก3ก็ได้2นะ2บวก2ก็ได้4นะครับ เด่น10ล่างเดินดี7ตัวสูตรที่2เด่น5 6 7 8 9 2 4 5 6 7 8 9 2 4ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมคำนวณเสร็จทั้ง10ทั้งหน่วยแล้วผมค่อยมาจับคู่ให้นะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้เรามาดู หลักหน่วยท่านผู้ชมนะ หลักหน่วยล่างนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยล่างนะท่านผู้ชมนะ หลักหน่วยล่างเดินดี7ตัวท่านผู้ชมสูตรที่1นะครับใช้10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก101บวกหน่วย1บวกหน่วย2บวก4คงที่ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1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 นะครับเป็นหน่วย ล่าง7ตัวนะท่านผู้ชมนะผมใช้สถิติงวดที่ออก79นะครับเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เรามาดูสถิติทีเดียวเลยท่านผู้ชมแล้วเราค่อยมาคำนวณนะถือว่าเดินดีนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรนี้ก็เดินดี17งวดก็หลุดไปเพียง1งวดเท่านั้นท่านผู้ชมแล้วก็ไม่หลุดซ้ำด้วยนะ เพิ่งหลุดนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ จากนั้นเขาก็กลับมาเดินอีก5งวดติดเลยท่านผู้ชมนะ งวดล่าสุดมาที่21นะงวดที่17เนี่ยมาที่21นะแล้วก็เราให้เด่น8 9 0 1 2 3 4มาที่1นะ ถือว่าผ่านนะครับ ท่านผู้ชมสามารถไปคำนวณย้อนหลังดูได้นะครับ ทุกสูตรนะท่านผู้ชมนะ แต่ถ้าพอมีเวลานะครับ คือบางครั้งผมก็จำไม่ได้ว่าสถิติมันกี่งวด เพราะว่ามันหลายสูตรมากท่านผู้ชมทั้งบนทั้งล่างทั้งโอ้ เยอะเลยแหละท่านผู้ชม เรามาคำนวณงวดวันที่2 มกรากันนะท่านผู้ชมนะ สูตรนะครับ 10 บนบวกหน่วยบน 10 บนก็คือ 6 หน่วยบนก็คือ 3 บวก 10 ล่างก็คือ 2 นะครับ บวก101 101ก็คือ 2 บวกหน่วย 1 หน่วย 1 ก็คือ 0 บวกหน่วย 2 หน่วย 2 ก็คือ 2 บวก 4 คงที่นะครับ 2 บวก 4 ได้ 6 2 บวก 0 ได้ 2 นะครับ 3 บวก 2 ได้ 5 อันนี้ก็ได้ 6 นะครับ 6 6 บวก 2 ได้ 8 ท่านผู้ชม 6 บวก 5 ได้ 1 1 บวก 8 ได้ 9 เด่นตัวแรกเด่น 9 9 บวกไปทีละ 1 นะครับ 0 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะ เด่นหน่วยล่างเดินดี 7 ตัวนะครับท่านผู้ชมครับ เด่น 9 0 1 2 3 4 5 9 0 1 2 3 4 5 ผมเชื่อว่าน่าจะมานะท่านผู้ชมนะ เด่นหลักหน่วยน่าจะอยู่ในนี้นะท่านผู้ชมนะ ตามสูตรนะครับท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดูอีกสูตรที่2ท่านผู้ชมนะ สูตรนี้เป็นสูตรเดิมของเรานะท่านผู้ชมนะงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านนะครับ ใช้แสนนะบวกร้อยบน บวก10ล่างคูณ2บวกหน่วยล่างคูณ2บวก10 1คูณ2แล้วก็บวกหน่วย2ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก3บวก1บวก2บวก1บวก2บวก2นะครับผมใช้งวดที่ออก79เป็นสถิติงวดแรกนะท่านผู้ชมนะ ทั้ง หน่วยล่าง7ตัวสูตรนี้ท่านผู้ชมทั้ง17งวดนี่หลุดไป2งวดนะท่านผู้ชมนะ มีหลุดนะครับเรามาดูสถิติกันเลยนะครับ เนี่ยครับหลุด2งวดติดนะ จากนั้นเขาก็กลับมาเดินยาวเลยท่านผู้ชมเนี่ยครับ กลับมาเดินต่ออีก7งวดติดเลยนะท่านผู้ชมนะงวดล่าสุดมาที่21เราให้เด่น1 4 5 7 8 0 2มาที่1หลักหน่วยนะครับ มาที่ 1 หลักหน่วยนะก็ถือว่าผ่านนะครับ ทีนี้เรามา หลักหน่วย ผ่านเป็นงวดที่ 17 นะท่านผู้ชมเรามาคำนวณงวดที่ 2 มกราคมท่านผู้ชม สูตรแสนบวกร้อยบนแสนก็คือ0นะครับร้อยบนก็คือ8บวก10ล่างคูณ2 10ล่างก็คือ2 2 2เป็น4บวกหน่วยล่างคูณ2หน่วยล่างก็คือ1 1 2ได้2นะครับ บวก10 1คูณ2 10 1ก็คือ9 9 2 18บวกหน่วย2หน่วย2ก็คือ2นะ8บวก2ได้0 4บวก2ได้6 0บวก8ก็ได้8นะ8บวก6ได้4ท่านผู้ชม เด่นตัวแรกนะท่านผู้ชมนะเด่น4นะครับ เอา4ไปบวก3ได้7 7ไปบวก7ไปบวก1ก็ได้8นะครับ8บวก2ก็ได้0นะ0บวก1ก็ได้1นะ1บวก2ก็ได้3 3บวก2ก็ได้5เด่นหน่วยล่างเด่นดี7ตัวสูตรที่2เด่น4 7 8 0 1 3 5 4 7 8 0 1 3 5ก็ ทั้งหมดทั้ง10 2สูตรแล้วก็หน่วย2สูตรท่านผู้ชมนะทีนี้ผมจะมาจับคู่ให้ท่านผู้ชมนะทั้ง10ทั้งหน่วยทั้ง2สูตรนะครับ เนี่ยครับ ขออภัยเรื่องแสงนิดนึงท่านผู้ชมนะอาจจะมืดๆไปหน่อยนะ ก็2 มกราคม 68จับคู่นะครับเมื่อกี้นะครับ10ล่าง6ตัวนะแล้วก็10ล่าง7ตัวนะครับ6ตัวก็4 5 6 0 2 3 7ตัวก็5 6 7 8 9 2 4นะ <coughs> ชนกันที่2 4 5 6หลัก10นะท่านผู้ชมนะ10ล่างชนกันที่2 4 5 6นะ ถ้าเอาดับมาตัดก็จะเหลืออยู่ประมาณ3ตัวนะท่านผู้ชมสำหรับเด่นนะ ทีนี้เรามาดูหน่วยท่านผู้ชม หลักหน่วยนี้หน่วยล่าง7ตัวสูตรที่1 9 0 1 2 3 4 5หน่วยล่าง7ตัวสูตรที่2นะ4 7 8 0 1 3 5นะครับ ชนกันที่0 1 3 4 5ท่านผู้ชมนะหลักหน่วยล่างชนกันที่0 1 3 4 5เดี๋ยวเราค่อยเอาดับมาตัดนะครับวันที่สรุปแล้วค่อยมาตัดกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็น10ล่าง2สูตร10ล่างเดินดี2สูตรแล้วก็หน่วยล่างเดินดี2สูตรนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ มีเพียงเท่านี้แหละท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะท่านผู้ชมจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมนะ <coughs> สำหรับคลิปหน้าก็เรามาดูดับ10ล่างแล้วก็ดับหน่วยล่างแล้วก็ไปที่สรุปล่างกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ